ก็ไหนๆก็จอดแล้วเดี๋ยวผมขอเบิ้ลเครื่องให้ฟังหน่อยแล้วกันเนาะสักนิดนึงสักนิดนึง กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานของผมนั่นเองครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับผม ผมจะ ยูเทิร์นฝั่งนู้นนะ แต่รถค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้ ไป เลิกงานวันเสาร์ก็รถก็จะ ไม่ค่อยเยอะเท่าวันจันทร์ถึงศุกร์เท่าไหร่นะครับแต่ก็พอมีบ้าง เลิกงานวันเสาร์พรุ่งนี้หยุดก็จะอารมณ์ดีนิดนึงนะครับผม ก็จริงๆวันนี้กะจะรีบกลับบ้านไปดูบอลนะครับ แมตช์สำคัญของเราครับก็คือทีมลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันครับไม่ต้องถามว่าผมเชียร์ทีมอะไรผมเคยทำ คลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าผมเป็นเด็กไหน ก็บอลมันเตะ 6:30 นะครับตอนนี้เพิ่ง 5 โมงก็มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับชั่วโมงกว่าๆผมก็เลยใช้โอกาสช่วงนี้มาทำคลิปซะเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะทำเกี่ยวกับ การ test ท่อนะ
Okay.
ก็เราเอาท่อไปผ่ามาแต่ว่ายังไม่เคยลอง test เลย คลิปนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิป test ท่อซะเลยเนาะ ก็ผมได้ทำการผ่าท่อมาแล้วประมาณ2 วันนะ เอาตามความรู้สึก2 วันที่ผมใช้รถมานะครับเอาเรื่องเสียงก่อนละกันเนาะ เรื่องเสียงเนี่ยรู้สึกว่ามันดัง มากกว่าท่อเดิมระดับหนึ่งนะประมาณหนึ่งแต่ไม่ดังมากอ่ะ เรื่องเสียงดังระดับหนึ่งไม่ดังมากเอาเป็นว่าเข้าด่านน่าจะรอดอ่ะ ส่วนเรื่องความการขับขี่เนี่ยอย่างแรกที่ผมเห็นเลยคือมันบิดติดมือมากขึ้นนะ บิดติดมือมากขึ้นแล้วก็รอบต้นกับรอบกลางเนี่ยมานะครับแล้วก็รู้สึกว่ามัน ขับสนุกขึ้นด้วย ตามที่ช่างบอกเลยที่เขาบอกว่าผ่ามาแล้วมันจะขับดีขึ้นก็คือจริงครับผมผ่าท่อมาแล้วมันขับดีขึ้นอันนี้ผม confirm แต่สำหรับรอบปลายเนี่ย ผมยังไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยววันนี้แหละผมจะไปลอง อัดรอบปลายดูว่ามันทำได้ขนาดไหน ก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่คนที่ ขับรถความเร็วสูงได้ เก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองแล้วก็ไม่มีทางที่ให้ขับด้วยแต่คลิปนี้จะลองดูว่า ผ่าท่อมาแล้วเนี่ยมันจะทำได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็มาทำการ วอร์มเครื่องนะครับแล้วก็วอร์มยางไปด้วยเพราะว่า เราเพิ่งเลิกงานมาแล้วเพิ่งสตาร์ทรถแล้วครับแล้วบวกกับอากาศตอนนี้ค่อนข้างเย็นแล้วครับ ก็ต้องขอวอร์มเครื่องสักนิดนึงเนาะ อากาศเย็นวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พายุมานั่นเองนะครับ แดดอะไรหายหมดเลยปกติเนี่ยหน้าร้อนนี่แดดร้อนมากแต่ว่าตอนนี้พายุเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยูเทิร์นที่เดิมนะ เพื่อจะไปขึ้นสะพานที่ผมชอบขับเอาเป็นสะพานไก่ หลายคนสงสัยว่าทำไมผมเรียกสะพานไก่ก็คือมันมีรูปปั้นไก่ ข้างสะพานนะเป็นตัวน้อยๆอ่ะไม่รู้ว่าทำมาทำไมนะ ขับไปก็มองไม่เห็นนะตัวนิดเดียว ถ้าใครอยากรู้เป็นไงลองไป search ได้นะครับ Google สะพานไก่พิษโลกตัวน้อยๆที่เขามีรูปปั้นไม่รู้เขาเรียกสะพานอะไรเหมือนกันนะลองพิมพ์ไปว่าสะพานไก่น้อยอย่างเงี้ยเนาะ สะพานไก่น้อยพิษโลกอ่ะ แล้วจะมีข่าวออกมาเลย รถค่อนข้างเยอะนะฮะรถค่อนข้างมีใช้ความเร็วสูงไม่ได้ครับ ไม่ค่อยได้อัดนานนะโหรู้สึกใจวิวๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะลอง ขากลับอีกฝั่งหนึ่งดูว่าจะ ทำได้ขนาดไหนเมื่อกี้รถเยอะเลยบิดไม่ได้ แต่เมื่อกี้รู้สึกว่ามันขึ้น200ไวกว่าเดิมนะ รู้สึกว่ามันขึ้น200ไวกว่าท่อเก่าอ่ะ เอ้ยรถเยอะไม่รู้ว่าผมจะ เทสได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไปตอนนี้ติดข้างหน้าแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวขอชะลอชะลอก่อนละกันให้รถมันบางๆ เดี๋ยวผมขอจอดข้างทางแป๊บนึงเนาะ ให้รถมันข้างหน้ามันบางๆหน่อยๆ รถเยอะอยู่อ่ะ ก็ไหนๆก็จอดแล้วเดี๋ยวผมขอเบิ้ลเครื่องให้ฟังหน่อยแล้วกันเนาะสักนิดนึงสักนิดนึง โอ้โหได้อยู่แล้วเนี่ยได้อยู่เนี่ยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขาว่าเอา โอ้ถ้าทางวันนี้จะ ทำทาง ถ้าทางวันนี้จะทำการเทสท่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า รถเยอะมาก โอ้โหโอ้ เหมือนมองเมื่อกี้มัน219เนาะ ไปไม่ถึงอะปกติท่อเดิมผมทำได้225นะ แต่เห็นคลิปอื่นก็ทำได้230อะ แต่เมื่อกี้ลองได้แค่219นะ บิดหมดแล้วอะ แต่รถมันยังไปได้อีกนะครับเมื่อกี้ รู้สึกว่ามันยังไปได้อีกอะ แต่ว่ายังว่ามันหมดทางพอดีนะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะครับ พอหอมปากหอมคอพอรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็เมื่อกี้สำหรับส่วนตัวก็เมื่อกี้เนี่ย รอบปลายมันรู้สึกว่า มันยังไม่รู้อะมันยังไม่หมดไงเรายังไม่รู้ผมตอบไม่ได้ว่ารอบปลายมันมาหรือเปล่าอะ เอาเป็นว่ารอบต้นรอบกลางแล้วก็ บิดติดมือขึ้นแล้วกันสำหรับท่อผ่านะครับ ต้นกลางบิดติดมือขึ้นประมาณเนี้ย3ข้อเนี่ยเห็นความแตกต่างแล้ว ถ้าผ่ามานะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับชอบท่อแบบไหนชอบลั่นหรือไม่ลั่นแต่ส่วนตัวผมที่ผ่ามาเนี่ยผมรู้สึกว่า เสียดายตังค์นะ 2,000 นะ ก็เพราะว่า ถ้าเราเพิ่มตังค์อีกประมาณ 3-4 พันเนี่ยเราได้ท่อที่ดังกว่านี้เลยนะ ก็นี่เป็นคำแนะนำกับผมสำหรับผมแล้วกันเนาะถ้าใครจะคิดจะผ่าท่อเนี่ยผมแนะนำว่าเปลี่ยนไปเลยดีกว่า ไหนๆก็จะดังแล้วไหนๆก็จะเสียตังค์แล้วเนาะก็ไปให้สุดเลยดีกว่า
Yeah.
เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะไปเปลี่ยนท่อแล้วรู้สึกว่าท่อผ่ามัน ไม่สุดอีกแล้วเนาะ
Oh no!
คำว่าไม่สุดนี่มีอยู่จริงนะครับสำหรับใครคิดจะผ่าท่อเนี่ย ความรู้สึกผมตอนนี้แล้วมันรู้สึก กักอะมันรู้สึกกักอะเนาะ แต่ถามว่าพอใจไหม ก็พอใจนะเพราะว่ามันเป็นท่อผ่ามันทำได้แค่นี้เนาะ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการเทสท่อฉบับสไตล์ MOTO ART นั่นเองครับผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องเรียบร้อยแล้วครับจากเมื่อก่อน Art Racing เป็นตอนนี้ MOTO ART ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามสูตรนะครับตามฉบับยูทูบเบอร์ที่เขาปิดคลิปกันก็สำหรับวันนี้ขอตัวกลับบ้านไปดูบอลแล้วก่อน เนี่ย ถ้าอีกเย็นนี้นะลิเวอร์พูลชนะนะผมจะมีของรางวัลแจกในคลิปหน้าด้วย โอเคครับ ขอตัวไปดูบอลก่อนสวัสดีครับ